สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก่อนอื่นก็มาดูผลของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานพิเศษ ศูนย์สี่สองห้าเก้า ไม่ได้นะคะ ได้ชุดกันนะคะ ห้าเก้า ในชุดเด่นไม่มาเลยนะคะ เมื่อวานทั้งสามหน่อยนะคะ ปกติ เจ็ดศูนย์สามสองหก ก็ไม่ได้อีก สามก็มา ศูนย์สาม พิเศษ ศูนย์สี่สอง สองมา สี่สอง เก้ามา ห้าเก้า นะคะ วี ไอ พี หกห้าหก ห้าสี่ ก็ได้ ห้าหก ชุดกันอีกนะคะ ดิฉันก็ได้วางสามตัวไว้ให้ หกห้าหก นะคะ สามตัวหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อวานก็อยู่ในชุดกันทั้งหมดนะคะ ส่วนชุดเด่นไม่เข้าเลยนะคะ วันนี้ หนึ่งสองสี่เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองสี่ สองเจ็ด สองแปดสองเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้า และแปดเก้า วันนี้ดิฉันกันให้ที่ห้านะคะ กันห้านะคะ หนึ่งห้าสองห้า สี่ห้าเจ็ดห้าแปด แปดห้า และเก้าห้า ถ้าไม่อยากใช้ชุดกันห้าก็ใช้ห้าไปกันบนนะคะ กันบนห้านะคะ ใช้ใช้เลขห้าไปเติมข้างหน้าชุดเด่นนะคะ ถ้าไม่อยากใช้ในชุดสองตัวเพราะมันจะเยอะไป มันจะเป็นวินเจ็ดตัวนะคะ ก็ใช้ห้าไปเติมข้างหน้าชุดเด่นได้เลยดิฉันฟันแปด พิเศษ เด่นพิเศษนะคะ สอง สี่ แปด เก้า ปกติ วี ไอ พี หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า สี่สองแต้ม เก้าสองแต้ม ดิฉันจะวัดใจให้ วัดใจ หนึ่งแปด หนึ่งแปดสี่เก้า ดิฉันจะจับให้ ในหนึ่งแปดกับสี่เก้านะคะ เม็ดเดียวสี่เก้านะคะ เม็ดเดียวสี่เก้า วัดใจจะจับให้ในหนึ่งแปดสี่เก้า หนึ่งแปด หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า สี่แปด สี่เก้า แปดเก้า นะคะ เด่นที่หนึ่งแปดกับสี่เก้า สี่เก้าเก้าอย่าลืมกันด้วยนะคะ กันกลับด้วยนะคะสี่เก้าเก้าก็ต้องเป็นเก้าสี่สี่ด้วยนะคะ สี่เก้าเก้า แปดสี่เก้า แปดสี่สี่ แปดเก้าเก้า แปดสี่สี่แปดเก้าเก้าสี่เก้าเก้า แปดสี่เก้านะคะ กันบน กันบนห้า กันบนห้า ห้าหนึ่งแปด ห้าสี่เก้า ห้าสี่แปด มีห้าสี่สี่แล้วก็ห้าเก้าเก้า นะคะ ห้าสี่สี่ห้าเก้าเก้า เอาห้าแปดแปดด้วย ห้าสี่สี่ห้าแปดแปดห้าเก้าเก้านะคะ เขาก็เคยมาห้าหนึ่งหนึ่งห้าสองสองเหมือนกันนะคะแต่ดิฉันไม่จับเยอะ นะคะจับเอากับเฉพาะชุดเด่น ห้าสี่เก้า ห้าหนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้ก็มีหนึ่งแปดแปดด้วยนะคะ หนึ่งแปดแปด สี่เก้าเก้า หนึ่งแปดแปดสี่เก้าเก้า เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะให้อยู่ดูชุดสามตัวนะคะ เม็ดเดียวสี่เก้านะคะ กันบนห้าห้าสี่เก้า ห้าหนึ่งแปด ดิฉันจะให้ดูชุดสามตัว สถิตินะคะ อ๋อ ห้าหนึ่งแปด เอาห้าหนึ่งหนึ่งด้วย ห้าหนึ่งหนึ่งห้าแปดแปด ห้าหนึ่งหนึ่งห้าแปดแปด หนึ่งแปดแปด ห้าหนึ่งหนึ่งห้าแปดแปดหนึ่งแปดแปดห้าหนึ่งแปด ฉันจะให้ดูชุด สามตัวค่ะ เป็นสถิตินะคะอันนี้ให้แคปไว้นะคะจดคงไม่ทัน นี่เป็นสถิตินะคะ ก็จะเน้นให้ในส่วนที่ชนกับข้างบน นะคะ ตัวไหนที่ชนกับข้างบนดิฉันก็เน้นให้แปดแปดสอง นะคะ เก้าสี่นี้เป็นเป็นชุดเด่นเก้าสี่หนึ่ง สองเก้าแปด สอง เก้าแปดก็อยู่ข้างบนนะคะแปดสี่สี่ อันนี้เป็นชุดกันเก้าสี่ห้า อันนี้เป็นฮานอยปกติปกติก็จะไม่เยอะเท่าพิเศษนะคะ ปกติก็จะมีตัวอื่น เข้ามาแทรกนะคะ อย่างเช่นศูนย์สี่เก้าเนี่ยค่ะศูนย์สี่เก้านี่มาเยอะที่สุดเลย ในฮานอยปกตินี่เข้ามาสองสามครั้งนะคะศูนย์สี่เก้านี่มาครบสามหน่อยเลยนะคะ ต้องให้กันไว้ด้วยศูนย์สี่เก้าเนี่ยค่ะ กันไว้ด้วย สี่สี่เก้าอันนี้เป็นเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวของดิฉัน มาที่ วี ไอ พี นะคะ เขาเคยมาที่ วี ไอ พี ก็หวังว่าคงจะแคปไว้ทันนะคะ อย่าทิ้งศูนย์สี่เก้านะครับ เพราะมาครบสามหน่อยเลย ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ